สวัสดีครับ วิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกล้องของ Acer Swift ตัว Ryzen ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของการรีวิว Acer Swift สาม ด้วยนะครับ ใครมีคำถามนะครับ อยากจะคอมเมนต์เขียนถามเนี่ยสามารถถามได้เลยนะครับ แต่ละคำถามเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปตอบด้วยตัวเองเลยนะครับ ภาพและก็เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นภาพและก็เสียงที่มาจากตัวคอมพิวเตอร์ของผมเลยนะครับ Acer Swift สาม นะครับ ตัว Ryzen ห้า นะฮะแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมที่ใช้ในการอัดวิดีโอเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรม Camera ที่มากับเครื่องเลยนะครับของ Windows เลยนะครับ กล้องเว็บแคมของ Acer Swift สาม ตัวนี้นะครับ มันจะมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ จะไม่ได้ Full เอช ดี นะ ถึงแม้ว่าจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี ก็ตาม แต่ว่าตัวเว็บแคมเนี่ยจะได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ อันนี้ก็คือความละเอียดที่ใช้ได้นะครับ คือดูรู้เรื่องแต่ว่าไม่ได้ละเอียดมากนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในเรื่องของประสบการณ์การใช้งานเกี่ยวกับกล้องแล้วก็ไมโครโฟนของตัวเครื่องนะครับ ผมได้ใช้หลากหลายอย่างนะครับ ทั้งในเรื่องของการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอ วิดีโอเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าน่าจะพูดไว้สำหรับคนที่อยากจะเอาวิดีโอจากเครื่องเลย คือไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นนะครับ ใช้เครื่องเลยในการบันทึกเล่าประสบการณ์อะไรเงี้ย บางคนก็อยากจะเออเอาง่ายๆ แบบว่าเอ้ยใช้คอมพิวเตอร์แหละอัด vlog นะครับ แบบประสบการณ์คล้ายๆ กับว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เอามาเล่าว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยผมทดลองอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผมอยากจะบอกงี้ดีกว่าว่าเอ่อไมโครโฟนเรื่องระดับความดังของเสียงเนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับได้นะครับ เพราะว่า Windows เนี่ยเขาอนุญาตให้เราปรับได้อยู่แล้วนะครับ โดยการที่เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าไปที่ตรงปุ่มลำโพงนะครับอ่าเราคลิกขวานะครับ แล้วก็ Open Volume Mixer นะครับ พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยดับเบิลคลิกไปที่ที่มันเป็นรูปของคอมพิวเตอร์แล้วก็มีเสียงเพลงนะครับ System Sound นะครับดับเบิลคลิกไป พอดับเบิลคลิกไปเนี่ยมันก็จะไปโผล่ที่หน้าของ Sound นะครับ ให้เราไปที่แท็บ Recording นะครับ แล้วสังเกตดูว่าไมโครโฟนของเราเนี่ยใช้ไมค์ตัวไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าไมค์ที่เขากำลังใช้ณปัจจุบันนะครับ เขาจะมีตัวติ๊กถูกด้วยอ่าแต่ถ้าเกิดว่าไมโครโฟนที่เราอยากจะใช้เนี่ยมันยังไม่ได้ติ๊กถูกนะครับ ให้คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Set up Default นะครับ มันก็จะใช้ไมโครโฟนตัวนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับเสียงนะครับของไมโครโฟนที่เราใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินเนี่ยเป็นไมโครโฟนจากตัวเครื่องเลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปที่ตรงไมโครโฟนของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ listen นะครับ หรือว่า listening นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะติ๊กให้เขา listen to this device นะครับ หรือว่าฟังเสียงจากไอตัวไมโครโฟนตัวนี้แหละได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะทำการฟังเสียงเนี่ยเลือกก่อนนะครับว่าเราจะให้ไปเสียงเนี่ยไปออกลำโพงไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่หูฟัง ผมก็ให้หูฟังเนี่ยเป็นตัวมอนิเตอร์นะครับ ว่าเอ้ยเสียงมันดังหรือยังนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปคลิกที่แท็บ Level นะครับ ว่าเอ้ยอยากจะให้เสียงมันดังขนาดไหน ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมใช้ที่ เก้าสิบ นะครับ เป็นเลเวล เก้าสิบ โอเค อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับในการปรับเพิ่มระดับเสียงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือกใช้ไมโครโฟนจากภายนอกนะครับ ก็คือเสียบไมค์ที่รูแจ็ค สามจุดห้า หรือไม่ก็เสียบที่สาย ยู เอส บี ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าเนี่ยแบบเดียวกันเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องแรกก่อนดีกว่าเรื่องของการใช้งานกล้องเว็บแคมในการถ่าย vlog นะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยที่ผมถ่ายเนี่ยคือเรื่องของ frame rate ใช่ไหมสังเกตไหมฮะ frame rate เนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่งนะ ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันมันค่อนข้างโอเคนะครับ frame rate แต่ว่าเรื่องของการเกลี่ย noise เรื่องของการรับแสงเนี่ยผมคิดว่ายังยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะแก้ตรงนั้นนะครับ ให้พอใช้ได้นะครับ ผมแนะนำว่าจะต้องมีแสงที่มากพออย่างตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยทางซ้ายเนี่ยจะเป็นหน้าต่าง ซึ่งผมถ่ายตอนกลางวัน แสงเมื่อจะเข้ามาค่อนข้างเต็มนะครับ แล้วก็ด้านขวาของผมเนี่ยก็จะเป็นโฟมนะครับเพื่อให้แสงสะท้อนเนี่ยเข้าสู่หน้าของตัวแบบหรือว่าตัวเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่เรามีแสงอะไรเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือสามารถอัดวิดีโอแล้วก็พูดเล่าเรื่องได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเรื่องของการไลฟ์นะครับ ผมแนะนำว่าโหลด โอ บี เอส ลงไปในเครื่อง แล้วก็ให้ โอ บี เอส เนี่ยเอาภาพจากเว็บแคมขึ้นไปนะครับ มันก็จะได้ภาพอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลย ขึ้นสู่ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ภาพจะได้แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เบราว์เซอร์ ใช้ Google Chrome อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดเว็บ Facebook นะครับ แบบนั้นเนี่ยผมลองใช้ละภาพค่อนข้างที่จะแตกนะครับ แม้กระทั่งว่าเราใช้มือถือก็ตามนะ มันก็จะแตกนะ ถ้าใช้แอป Facebook โดยตรงนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะไลฟ์นะครับ ลง โอ บี เอส ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะ โอ บี เอส เนี่ยมันเป็นโปรแกรมฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ใช้กล้องหรือว่า camera เนี่ยจากตัวเครื่องนะครับ เป็นเว็บแคมดีกว่านะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ในเรื่องของการเพิ่มเสียงเนี่ยมันสามารถเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงนะครับ ว่าเอ้ยมันรับดีไหมมันตัดเสียงรบกวนไหมนะครับ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้เองแล้วว่าเอ้ยจะใช้ไมโครโฟนจากตัวเครื่องหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้เนี่ยผมใช้ไมโครโฟนจากตัวเครื่องเลยนะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี ไมโครโฟนเลยนะ จะไม่ได้ใช้ไมค์ต่อแยกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไมค์ต่อแยกก็จะค่อนข้างที่จะเสียงดีกว่านี้นะครับผม ก็ถ้าให้ผมสรุปนะครับ ผมคิดว่านะ กล้องเว็บแคมแล้วก็ไมโครโฟนจากตัวเครื่องเนี่ย มันสามารถใช้บันทึก vlog นะครับ ใช้บันทึกชีวิตประจำวันของเราได้ ได้โอเคเลยในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ขออย่างเดียวก็คือแสงเนี่ยจะต้องมีเพียงพอนะครับ แสงต้องเข้ามาต้องเข้ามานะครับ ให้หน้าของเราเนี่ยชัดเจน แล้วก็เขาจะเกลี่ย noise ออกไปนะครับ ส่วนเรื่องของ frame rate เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของเสียง ถ้าอยากให้มันดังมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มเลเวลเสียงนะครับ จะโอเคมากๆ ส่วนในคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาคุยประเด็นในเรื่องของการ ใช้งานอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นใช้ Capture Card เอาวิดีโอจากกล้องเข้ามานะครับ แล้วก็การต่อไมโครโฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นซีรีส์รีวิวตัวนี้แล้วกัน ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าใครที่บอกว่ามีคำถามอะไรอย่างอื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนใครอยากจะให้มาพูดประเด็นไหนนะครับ ในมุมมองผมที่หลังจากได้ใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ข้างล่างได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ